สวัสดีครับมาพบกับช่องแมวมึน Studio ก่อนจะเริ่มเลี้ยงแมวเราจะต้องรู้จักแมวสายพันธุ์ต่างๆให้ดีเสียก่อน เนื่องจากว่าแมวแต่ละสายพันธุ์นั้นจะมีนิสัยและก็ลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป การทำความรู้จักแมวสายพันธุ์นั้นจะช่วยให้เราวางแผนการเลี้ยงดูน้องแมวให้เหมาะสมได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการใส่ใจเรื่องอาหารสุขภาพและก็สภาพแวดล้อมได้ เอาละครับไปดูกันเลย American Shorthair American Shorthair มีนิสัยค่อนข้างอ่อนโยนขี้เล่นเป็นมิตรกับทุกคน ลักษณะเด่นของมัน American Shorthair เป็นแมวสายพันธุ์น่าเลี้ยงที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว สะดุดตาด้วยขนสั้นลายสลิดเต็มตัว บ้างก็สีเทา สีส้ม หรือสีน้ำตาลแดง เป็นแมวที่เข้ากับสังคมเก่งไม่ขี้กลัว เลี้ยงง่ายและก็ชอบเล่นของเล่นมากๆ ใครที่เลี้ยงแมวพันธุ์นี้แนะนำให้หาของเล่นแมวมาเก็บไว้ที่บ้านไว้เลยนะ แมวเปอร์เซีย แมวเปอร์เซียมีนิสัยค่อนข้างอ่อนโยนรักสงบและก็ขี้อ้อน ลักษณะเด่นของมันแมวที่นิยมเลี้ยงกันในหลายประเทศ เพราะว่ามีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น เช่นขนยาวฟู หางยาวเป็นพวง ใบหน้ากลม จมูกหักและก็สั้น มีท่วงท่าการเดินที่สง่างาม ไม่ค่อยชอบกระโดดปีนป่าย ชอบอยู่สงบเงียบๆเล่นกับเจ้าของไม่ร้องเสียงดัง ข้อต่อไปแมว Exotic Shorthair แมว Exotic Shorthair มีนิสัยเป็นมิตรขี้สงสัยและก็รักอิสระ ลักษณะเด่นของมันแมวสายพันธุ์นี้จะคล้ายกับแมวเปอร์เซีย แต่ว่ามีขนที่สั้นกว่า ลักษณะลำตัวกลมกว่า และมีขาสั้น ป้อม หูกลม หูเล็ก จมูกเล็ก เป็นแมวที่อ่อนโยนเหมาะที่จะเลี้ยงไว้ในบ้านที่มีเด็กเล็ก สามารถเล่นเงียบๆตัวคนเดียวได้ บางอารมณ์ก็ขี้อ้อนเจ้าของมากเช่นกัน แมว British Shorthair นิสัยค่อนข้างอ่อนโยนเรียบร้อยและก็ขี้อ้อน ลักษณะเด่นของมันเป็นแมวที่น่าเลี้ยงสายพันธุ์เก่าแก่ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษ สมฉายาแมวเมืองผู้ดีเพราะว่าจะไม่ค่อยเล่นซนให้ทาสนั้นต้องปวดหัว แต่จะมีนิสัยขี้อ้อนติดเจ้าของไม่ส่งเสียงดัง ลักษณะทางกายภาพนั้นมีขนสั้นหนา อุ้งเท้ากลม ดวงตาสีเหลืองอำพันรูปร่างสมส่วนและก็มีโคนหางหนา American Curl American Curl มีนิสัยขี้อ้อนรักเด็กอยากรู้อยากเห็น ลักษณะเด่นของมันแมวสายพันธุ์นี้สังเกตได้ง่ายๆที่ใบหู ซึ่งจะมีลักษณะสั้นปลายงอไปด้านข้าง มีทั้งชนิดขนสั้นและก็ขนยาว ขนจะนุ่มฟูและก็เงามากๆ มีลาย marble อย่างชัดเจน ตัวใหญ่แข็งแรงเป็นแมวที่ปรับตัวง่ายเหมาะสำหรับการเลี้ยงไว้ในบ้าน แต่ปัจจุบันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะ สกอตติชโฟลด์ สกอตติชโฟลด์มีนิสัยฉลาดเป็นมิตรขี้อ้อน ลักษณะเด่นของมัน สายพันธุ์แมวสกอตติชมีถิ่นกำเนิดที่สกอตแลนด์ มีจุดเด่นอยู่ที่ใบหู เพราะว่าใบหูนั้นจะพับลงมา ทำให้หน้าตาดูกลมน่าเอ็นดูมีขนสั้น และขนรอบคอจะหนากว่าส่วนอื่นๆ มีช่วงคอสั้น ดวงตากลมโตจนทาสแมวนั้นชอบแซวกันขำๆว่าเป็นแมวสายพันธุ์นี้เหมือนกับนกฮูกนั่นเอง แมวมันชกิน แมวมันชกินมีนิสัยน่ารักอ่อนโยนเข้ากับเด็กได้ดี ลักษณะเด่นของมันแมวที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นแมวที่ขาสั้นกุดหูสั้น ลำตัวกลมและหนา ขนยาวหางยาวเป็นพวง ดวงตากลมโตคล้ายผลวอลนัท เป็นแมวที่ชอบเข้าสังคมไม่กลัวคน เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้กับเด็กและก็ทุกคนในครอบครัวเลย แมวแร็กดอล แมวแร็กดอลมีนิสัยรักสงบไม่ค่อยส่งเสียงร้องเข้ากับคนง่าย ลักษณะเด่นของมันเป็นแมวสายพันธุ์ใหญ่ เมื่อโตเต็มวัยจะตัวใหญ่หนักประมาณ ห้า กิโลกรัมขึ้นไป มีพละกำลังมาก จุดสังเกตง่ายๆ คือใบหน้าที่แต้มสีขาวรูปสามเหลี่ยม ขนสีน้ำตาลครีม ขนยาวฟูมีแผงคอหนา หางยาวเป็นพวง มีดวงตากลมโต และเป็นแมวเงียบที่ไม่ค่อยจะส่งเสียงร้องสักเท่าไหร่ แมวสโนชู แมวสโนชูมีนิสัยที่อารมณ์ดีชอบเข้าสังคมเป็นมิตรกับเด็ก ลักษณะเด่นของมันเป็นแมวขนสั้นที่มีลวดลายสีต่างๆแทรกตามขน ดวงตากลมโตใบหน้ามีขนสีขาวและก็สีเข้มคล้ายๆกับสวมหน้ากากเอาไว้ จุดเด่นอยู่ที่อุ้งเท้าสีขาวเหมือนกับกำลังสวมรองเท้าหิมะทั้งสี่ข้างทำให้กลายเป็นที่มาของชื่อสายพันธุ์ที่ชื่อว่าสโนชูที่แปลว่ารองเท้าหิมะนั่นเอง แมวชินซิลล่า นิสัยค่อนข้างใจเย็นอ่อนโยนแล้วก็ขี้อาย ลักษณะเด่นของมันคือเป็นแมวขาสั้นที่มีใบหน้าน่ารักเหมือนตุ๊กตา มีความคล้ายคลึงกับแมวเปอร์เซียแต่ว่าขนบางและก็สีอ่อนกว่า จุดเด่นอยู่ที่ดวงตาสีฟ้ากลมโต มีเส้นขอบตาสีดำเข้ม หัวกลมคอสั้นจมูกเล็กอุ้งเท้าเล็ก เป็นแมวเงียบๆที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วนั้นเป็นมิตรขี้เล่นเหมาะกับการเลี้ยงไว้ในบ้านเลยนะ เอาล่ะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องแมวมึน Studio ด้วยนะครับ วันนี้แมวมึนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ